เวลาจะเรียนเรื่องภาษีแนะนำแบบนี้เลยครับทุกคนว่าให้เริ่มจาก3ตัวนี้ครับตัวแรกคือเรื่องของหน้าที่ครับก็คือใครเสีย ใครเป็นผู้มีหน้าที่เสียภาษีบ้างเพื่ออะไรเพื่อความง่ายครับถ้าเราลองเช็คดูแล้วคร่าวๆว่าเอ้ยเราไม่น่าจะต้องเสียเราอาจจะไม่ต้องศึกษามันตอนนี้ก็ได้เป็นการตัด
อืม
ความเสียเวลาไปเนาะแบบอุ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวกับฉันแน่ๆอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องรู้เพราะไม่จำเป็นต้องรู้ภาษีทุกตัวรู้เฉพาะตัวที่มันเกี่ยวกับเราโอเคอยู่แล้วก็พอรู้หน้าที่เสร็จแล้วเนี่ยเราจะรู้ว่ามันต้องรับผิดชอบแบบไหนยังไงพอรู้หน้าที่เสร็จครับรู้ว่าเรามีหน้าที่เสียปั๊บสิ่งที่ต้องมาศึกษาเพิ่มเติมคือวิธีการคิดละวิธีการคำนวณน่ะมันเสียจากอะไร อัตราเป็นแบบไหนฐานที่ใช้คิดเนี่ยคืออะไรคำว่าฐานเนี่ยมันมีความสำคัญมากๆนะครับเดี๋ยวเราค่อยพูดคำว่าฐานกันอีกทีนึงแต่ว่าให้รู้ก่อนว่าตัวที่ใช้คูณอัตราภาษีเนี่ยมันคืออะไรมันมีหลักการคิดแบบไหนเพื่อที่เราจะได้ไม่หลงประเด็นแล้วก็ทำความเข้าใจได้ง่ายขึ้นอีกตัวนึงครับตัวสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของระยะเวลาครับภาษีเป็นเรื่องของกฎหมายซึ่งกฎหมายที่ว่านี้มีการกำหนดระยะเวลาด้วยเราต้องเสียภาษีตามระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดซึ่งถ้าเกิดคุณเสียไม่ถูกต้องไม่ตรงตามเวลาคุณจะโดนเรื่องของเบี้ยปรับคุณจะโดนเรื่องของเงินเพิ่มก็คือคุณจะต้องรับโทษและมาทำให้เราเสียเงินแพงขึ้นจ่ายเงินมากขึ้น เราควรจะต้องบริหารจัดการอย่างที่บอกไปตอนแรกเนาะภาษีเป็นเรื่องของค่าใช้จ่ายครับเราทำให้มันน้อยสุดได้ง่ายๆอันดับแรกเลยคืออย่าให้มันโดนเบี้ยปรับหรือว่าเงินเพิ่มอย่าให้มันต้องมาจ่ายเพิ่มขึ้นจากที่มันต้องจ่ายอยู่แล้วอันนี้คือการตัดปัญหาตั้งแต่แรกเลยแล้วค่อยมาวางแผนจัดการให้ดีสิ่งที่ต้องมาลงลึกครับแน่นอนนะครับเราพูดถึงเรื่องของใครเสียแล้วก็เรื่องของเวลาไปแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากให้ลงลึกลงไปก็คือเรื่องของฐานภาษีเนี่ยมันมีหลักการคิดแบบนี้ครับคือยิ่งมีมากยิ่งเสียมากภาษีเนี่ยขึ้นอยู่กับความสามารถในการเสียการจะเก็บภาษีมากหรือน้อยเขาจะมองว่าผู้เสียภาษีมีความสามารถมากหรือน้อยในเรื่องนั้นๆครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าอุ้ยพอพูดถึงภาษีธุรกิจถ้าบอกว่าธุรกิจอยากเสียภาษีน้อยก็ทำให้ธุรกิจไม่ดีสิถึงจะเสียน้อยเพราะมันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เรียกว่าฐานนี่แหละครับฐานที่ว่าในหลักของสากลมีอะไรบ้างนะครับน้องนุชมาดูกันเนี่ยมันจะมีอยู่3ฐานเราจะคุ้นเคยได้ยินอยู่แล้วแล้วก็เรารู้สึกว่ามันค่อนข้าง
อืม ค่ะ
make sense เช่น
อืม
เงินได้คนมีรายได้มากครับต้องเสียภาษีมากซึ่งคำว่าเงินได้ที่ว่าเนี่ยมันอาจจะต้องไปดูวิธีการคำนวณอีกทีนึงนะว่ามันต้องมีการหักเงินได้คิดอะไรแบบไหนแต่คิดแบบไวๆคือใครมีรายได้เยอะน่าจะต้องเสียภาษีเยอะอันที่2ครับก็คือเรื่องของบริโภคหรือการใช้จ่ายใครที่มีการใช้จ่ายมีการบริโภคเยอะน่าต้องเสียภาษีเยอะถ้าเมื่อกี้บอกว่าเงินได้เยอะเสียภาษีเยอะเนี่ยชื่อนึงที่ขึ้นมาเลยคือภาษีเงินได้พอพูดถึงบริโภคชื่อนึงที่คิดตามมาก็คือแวตแล้วก็ตัวสุดท้ายครับคือเรื่องทรัพย์สินใครมีทรัพย์สินเยอะเสียภาษีเยอะที่ดินมรดกควรต้องเสียภาษีฐานที่ว่าเราจะพอเข้าใจแล้วว่ามันเกี่ยวกับอะไรถ้าเป็นเงินได้ฐานที่ว่าแน่นอนนะครับมันก็คือฐานรายได้ซึ่งมันก็ต้องมีรายละเอียดลงไปว่าเอ้ยรายได้แบบไหนต้องเสียรายได้แบบไหนไม่เสียหักอะไรได้บ้างอันนี้เป็นรายละเอียดดีเทลในการคำนวณฐานบริโภคเป็นอะไรนะครับก็เกี่ยวกับยอดที่ใช้จ่ายครับหรือเกี่ยวข้องกับเงินที่จ่ายออกไปเลยก็จะดูจากยอดจ่ายโดยที่ยังไม่ต้องหักอะไรอันนี้เราก็จะพอเดาได้อ๋อถ้ามันมีการบริโภคมากน่าจะเสียมากแล้วก็ตัวสุดท้ายคือทรัพย์สินก็คือถ้ามีทรัพย์สินเยอะมีมูลค่าเยอะก็น่าจะเสียเยอะแต่ละประเทศต้องบอกแบบนี้ว่าเราจะได้ยินแบบนี้ครับน้องนุชว่าแต่ละประเทศฐานในการเก็บไม่เหมือนกัน
อืม
เราได้ยินบอกว่าอุ้ยประเทศไทยเก็บ
อืม
VAT ซึ่งเป็นภาษีบริโภคเนี่ยอยู่ที่ 7% แต่ถ้าเราไปยุโรปเนี่ยยุโรปนี่ซัดไปประมาณ 20% ได้นะ
อืม
ถูกไหม
ค่ะ
ซึ่งถามว่าเหมือนกันมันคือ VAT เหมือนกันไหมมันคือ VAT เหมือนกันครับก็คือเรื่องของการเก็บแต่มันต่างกันตรงที่ว่าอัตราที่ใช้เนี่ยรัฐเป็นผู้กำหนดบางประเทศเราจะเห็นว่าเขาเก็บภาษีมรดกอย่างประเทศไทยมีเพิ่งมาบังคับใช้ไม่นานแต่ประเทศอื่นเนี่ยเขายกเลิกแล้วก็มีอย่างเงี้ยครับคือแต่ละที่แต่ละประเทศก็จะมีหลักการคิดแต่ละฐานไม่เหมือนกันในการบริหารจัดการของแต่ละที่เขาก็จะมองว่าอุ้ยมันควรจะต้องใช้ตัวไหนเยอะตัวไหนน้อยอัตราเป็นแบบไหนขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาลประเทศนั้นๆหน้าที่ของเราคืออะไรหน้าที่ของเราคือเราต้องเข้าใจว่าเอ้ยแล้วสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับฐานไหนบ้างธุรกิจเราทำธุรกิจมีเงินได้ไหมมีเงินได้มันน่าจะต้องเสียภาษีเงินได้เนาะธุรกิจมีเรื่องของการบริโภคไหมเราต้องมีการซื้อของจากคนอื่นแล้วมาขายต่อหรือไปซื้อของคนอื่นมาผลิตแล้วทำเป็นสินค้าหรือให้บริการที่มันเป็นการเพิ่มมูลค่าดังนั้นบริโภคน่าจะเกี่ยวกับเราธุรกิจเรามีทรัพย์สินถือครองไหม
อืม
ที่ต้องเสียถ้าไม่มีอาจจะไม่ต้องยุ่งก็ได้ครับเป็นการเช่าที่เช่าคนอื่นหมดก็อาจจะไม่ต้องเสียอะไรอาจจะเสียเป็นค่าเช่าแทนโดยในค่าเช่านั้นน่ะเราอาจจะถูกผลักภาระอยู่แล้วคือผู้ให้เช่าบวกภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างไว้อยู่แล้วหรือเปล่า